สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ คุณพิธาเยือน Little Thailand วัดพุทธไทย ชาวไทยแห่ต้อนรับ ขอบคุณที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงเป็นอันดับ สิบ เล็งดึงคนไทยกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เขตควีนนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางไปพบปะพี่น้องคนไทยในย่าน Little Thailand Way และร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับกลุ่มผู้สนับสนุนชาวไทย ที่ร้านอาหารไทย Spicy Shallot คุณพิธากล่าวว่าขอบคุณคนไทย ในนิวยอร์กที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุด เป็นอันดับ สิบ ของคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ และมีส่วนช่วยทำให้การเลือกตั้งที่ผ่านมามีจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวมกันทั้งหมดมากที่สุด เป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของประเทศไทย คุณพิธากล่าวถึงการเดินทางมาร่วมงานกาล่า Time Hundred Next ของนิตยสารไทม์ว่า เท่าที่ได้พบปะพูดคุยกับคนไทยหลายคนในสายอาชีพที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ทั้งด้านแฟชั่นดีไซน์อาหารและงานศิลปะแขนงต่างๆ มองว่าผู้คนเหล่านี้ล้วนมีศักยภาพ ที่จะคว้ารางวัลของนิตยสารไทม์ได้เหมือนกัน และสัญญาว่าจะทำให้เมืองไทยมีความน่าอยู่มากขึ้น เพื่อดึงคนเก่งเหล่านี้กลับบ้านเกิด ต้นทุนค่าเสียโอกาส มันสูงเกินไป ที่ทำให้เขาอยากกลับบ้าน มาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอน ฉะนั้นได้สัญญากับเขาว่า ในการเลือกตั้งครั้งต่อต่อไป จะพยายาม ไม่ได้ต้องการที่จะเหมือนประเทศใดประเทศหนึ่ง ประเทศไทยก็มีเอกลักษณ์ของไทย อย่างน้อยคือให้สภาพแวดล้อมมันเกิดความเท่าเทียมกันและความเท่าทันโลก จนกระทั่งคนที่เป็นกองหน้าในสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นซอฟต์พาวเวอร์ มีความรู้สึกว่ากลับมาอยู่ที่เมืองไทยสิ่งแวดล้อมก็ดีพอกับอยู่ที่นิวยอร์ก จากนั้นคุณพิธาได้เดินทางต่อไปยังวัดพุทธไทย ถาวรวนาราม สักการะพระแก้วมรกตจำลอง พร้อมนมัสการเจ้าอาวาส และกล่าวสวัสดีทักทายชาวไทยในนิวยอร์ก และจากต่างรัฐที่เดินทางมาต้อนรับกันจนแน่นพระอุโบสถ เสียงร้องต้อนรับและคำเรียกนายกที่ดังขึ้น ภายในวัดพุทธไทย ถาวรวนาราม ในย่านควีน คือกำลังใจที่ชาวไทยในนิวยอร์ก มอบให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เดินทางมาสหรัฐ ในสัปดาห์นี้เพื่อร่วมงาน Time Hundred Next เยี่ยมเยียนชุมชนชาวไทย และพบปะบุคคลสำคัญในสหรัฐ